แม่หัวลมนะคะพนมพร้อมแล้ววันนี้เรื่องสองอันวันนั่งเล่นไม่นอนแม่เดินตามน้องและพี่ๆเลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ มานั่งใส่ถุงเท้าก่อนน้องบัวใส่ยังไงเห็นที่ตักไปยัง ว้าว ตักเลย ตักได้ไหม หุย ได้ยังหุยง่ายจังล่ะ ปีนไม่ดิไม่ปีนเหรอ
ตาฟิวเป็น
จ้าเอ๋
น้องเขาไม่เกี่ยว
เออ เอาไปเดินไปด้วยเลยอ่ะ ไว้ ตกตูบเลยเหรอ
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็อย่างนี้
อ่าได้ไหม
นี่
โอ้โห ปูน โอ้ยเครื่องบินเหรอครับ
นี่น้องมาเจอนี่
น้องมาเจอนี้อ่ะ โอ้ยมีรถถังด้วย
ค่อยๆเดินลงมาครับไม่อะไรนะครับ
โอ้ผลงานน้องบัวเขาซาน มีไดโนเสาร์มา ตุ้ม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 ว้า บัวมันรูปอะไร
น้ำไม่ยังค่ะ
ว้า ตาเอ๋
ไม่แต่ลงมาแม่
ว้าวปีนขึ้นได้เปล่า โหน้องบัวจะขับเครื่องบินแล้ว